ฉันจะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
กับโกบิว วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ถ่ายคลิปกับโกบิววันอาทิตย์ถ่ายคลิปกับโกบิววันอาทิตย์ถ่ายคลิปกับโกบิว นี่ไม่ยอมถ่ายคลิปโป้ง อย่าลืมซับในอย่าลืมซับมัน อย่าลืมซับตะไคร้ อย่าลืมกด subscribe ถูกแล้วให้ถึง1 ล้าน sub ว่า EP 2 เด็ดกว่า EP 1 เพราะจะไม่ได้เป็น best friend เหมือน EP ที่ 1 แล้ว ไปปิกนิกกับโกไหมบีบีดีใจไหมที่เกิดมาเป็นลูกป๊าป๊ามาม้าดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเหรอป๊าป๊ากับมาม้าดูแลบีบีดีปะ
ไม่ดี
ทำไมอะ
ไม่อยากกิน
บีบีมีแต่คนบอกว่าบีบีเป็นลูกโกอะใช่ปะ
ใช่แต่เป็นลูกโก
สวัสดีสวีเดตเพื่อนๆทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้เรามีนัดกับหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าตอนนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วและเขาพร้อมที่จะกรีดร้องได้ทุกเมื่อและต้องบอกทุกคนว่าหญิงสาวคนนี้เขาโตไวมากหัวกะโหลกเขาใหญ่สุดๆตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ ทุกคนอยากดูที่สุดเลยแล้วบิวก็เหนื่อยที่สุดเลยคือต้องบอกก่อนว่านับถือใจหลายๆคนที่แบบว่าทำคลิปกับเด็กมากนะทุกคนเพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ control ยากมากบีบีเนี่ยใกล้จะ3ขวบแล้วแล้วตอนที่บิวถ่ายบีบีตอนนั้นอะประมาณ2ขวบต้นๆคือตอนเนี้ยที่ถ่ายห่างจากคลิปตอนนั้นประมาณ6เดือน7เดือนแล้วบอกเลยว่าบีบีเนี่ยโตไวมาก
ตอนนี้คือแบบเอะอะกรีดกรีดลั่นบ้านกรีดลั่นบ้านแล้วก็แบบไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลย
ฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่า EP 2 เด็ดกว่า EP 1 เพราะจะไม่ได้เป็น best friend เหมือน EP ที่ 1 แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะวันนี้เรามีนัดกับบีบีนะคะในคลิปที่มีชื่อว่าพาหลานไปปิกนิกจะโดนหยิกไหมไปดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมีของที่ไปหลอกล่อคือ
พวกตุ๊กตานะเราจะพกไปปิกนิกด้วยอะพาน้องแคร์แบร์ไปด้วยต้องแบบมีไปหลอกล่อเผื่อแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะไปเรียกหลานสุดที่รักของเรา นี่เป็นบ้านของน้องบีบี สวัสดีค่ะ มารับหลานค่ะ ตื่นหรือยังอ่ะต้องโทรคลิปนี้จะเกิดขึ้นไหม ไม่มีใครรับโทรศัพท์ฉัน บีบีมาเลยตบตรงนี้เลยมาเลยแป๊บนึงนะก่อนไปขายที่บีบีจะตบคนแป๊บนึง
ไป ถ่ายคลิปอะไรวะถ่ายไม่ได้วะ เจ๊ก็คลอดลูกเองดิ
พี่กี้พูดว่าอะไร
ถ้าอยากทำ ไอ้ ตกก็ได้วะสงสารวะ
อุ้ยโทรกลับมาแล้วเตือน บีบีนัดกับโกนี่บีบีลงมาไม่เอาพ่อมาเนาะบีบี
เราจะไปเที่ยวสวนกันใช่ไหม
ไปปิกนิกกับโกไหมไปหาต้นไม้อ่ะต้นไม้ไปลงมาเร็ว
โอเค
เอ๊ลุกแล้วเว้ย
ลุกเองด้วย
เออไปเร็วไปเจอกันบีบีโบกินอะไรอ่ะ
เจลลี่ที่มีประโยชน์
บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
กินไปหลายซองแล้ว
เจลลี่อิ่มทิพย์
นอกจากจะช่วยให้เราเนี่ยอิ่มทิพย์แล้วเนี่ยทำให้เราหน้าใส
ทุกคนผู้เปลี่ยนเสื้อนะอันนี้คือวันเดียวกันนะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ
เกิดอาการยื้อแย่งน้องบอนดี้กับโบหกเลยจ้ะหกใส่เสื้อเลยต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นตัวนี้นะคะทุกคน
บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์
2,000 years later.
ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆบีบีก็ยังไม่มาโชคดีมากเลยทุกคนเหลืออันสุดท้ายพอดีเดี๋ยวไปกินน้องเจลลี่อิ่มทิพย์ระหว่างรอบีบีนะคะทุกคนพูดง่ายๆสั้นๆเดี๋ยวจะพกตัวนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่าปกติแล้วบูจะกินประมาณตอนก่อนอาหารมื้อกลางวันหรือมื้อเย็น
เพราะเขาจะช่วยแบบว่าควบคุมปริมาณอาหารเรานะคะแล้วก็ถ้าเราแบบยิ่งออกกำลังกายนะคะหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายทำงานบ้านหรือว่าทำงานนะคะจะช่วยแบบ
burn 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 make it burn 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 หมดแล้วไม่ใช่หมดแล้วแค่ในกล่องนะคะในโกดังหมดแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยว restock ใหม่นะคะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่แคปชั่นนะคะทุกคนเจอกันแล้วค่ะ
นี่มา ส่งไปหา
Make it bow make it bow make it bow
โกบิว ไป
บ๊ายบายเจอกัน จับมือ เฮ้ยป๊าป๊ามา ตายแล้วหมวกหล่น บี ไปไหน นี่นะคะทุกคนจะเป็นสวนที่เรามาปิกนิกกันวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาปิกนิก
นักวิกกี้
กับกูบิว
กับกูบิว
ในชื่อคลิปว่า
มาเจ้าคลิปว่า
1 วัน
1 วัน
กับน้องบีบี
กับน้องบีบี
โอ้โหพูดเก่งมากพี่เจแมทก่อน เจแมทเก่งมากมาเดี๋ยวเราวันนี้เรามีอุปกรณ์มากางแคมป์กันบีมานี่คืออะไรบอกเพื่อนๆนี้
เพื่อนกันสิ
เจลลี่
เจลลี่
มีประโยชน์
มีประโยชน์ เจ็บ
อุ้ยมันเปียก
บีมาตรงนี้มาเอาใหม่บี นั่งลง sit down ก่อนมาเดี๋ยวโบจัดให้มีน้ำผลไม้ด้วยอันนี้เรียกว่าอะไร
เลมอน
เลมอนและอันนี้เรียกว่าอะไร แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อ่ะใส่กล่องใส่กล่องไว้บีบีคิดว่าคลิปนี้จะลงอีกกี่เดือนคลิปนี้จะลงเร็วหรือว่าช้า คลิปนี้จะลงเร็วหรือช้า
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้
โอ้ย กินน้ำไหม ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยจัง อ่ะ sit down นี่คืออะไร
ไข่
ไข่เหรอบีบีกินไข่เหรอ
กินไข่
อ้าวไม่ใช่ช็อกโกแลตเหรอคือไข่เหรออู้ มีปูด้วยอ่ะ
มีปูด้วยไม่ใช่ช็อกโกแลต
มันมีปูอยู่ข้างในอ่ะบีบีปูกล้ามโตใหญ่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  หวานไหม
หวานนี่ ไปก่อน
ไปไหนอะ แล้วในสวนเนี้ย มีเทวดาไหม
กินเดียวกัน
เดี๋ยวนี้บีบีไม่ค่อยพูดว่าเห็นแบบว่าปีปีแล้วไม่ค่อยแล้วเนาะใช่ปะ
ไม่ใช่บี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 
ปีอะเห็นผีอะไม่พูดแล้วเนาะ
ใช่ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เห็นนะโตขึ้นบีบีอยากเป็นอะไร
อยากเป็นเด็ก
อยากเป็นเด็กตลอดไปใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเป็นเด็กมันมีความสุขใช่ปะ
ใช่
มันแบบไม่ต้องคิดอะไรมากใช่ไหม
ใช่
แล้วบี
ต้นไม้อยู่นู่น
ไป ต้นไม้อยู่นู่นไป
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
รถไฟ
ปูนจึกจักจึกจักปูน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 จึกจักจึกจักจึกจักปูนปูนจึกจักปูนจึกจัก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 
เฮ้ย อุ้ยรักน้องรู้เปล่าว่าตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อ
นกแก้ว
อ้าวรู้ได้ไงเนี่ย โอ้ยังไม่ได้บอกเลยเก่งมากเลยจริงๆชื่อน้องตาแก้ว
นก
บี น้อง อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องบีบีดีกว่าบีบีดีใจไหมที่เกิดมาเป็นลูกป๊าป๊ามาม่าดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเหรอป๊าป๊ากับมาม่าดูแลบีบีดีปะ
ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากกิน
เอางี้ ป๊าป๊ากับมาม่าใครดุบีบีมากกว่ากัน
บีบี
บีบีตีป๊าป๊ามาม่าเหรอ
ใครตีบีบีมากกว่ากัน ป๊าป๊าหรือมาม่าดุมากกว่ากัน
ป๊าป๊ามาดุ
ดุทั้งคู่เลยเหรอ
จะไปดูเก
อ่ะไป
ไปไหนเนี่ย ไปดูต้นไม้เหรอ อ่ะเดี๋ยวก็ไปด้วยปะ เฮ้ยบีป๊าป๊ามา
บีบีกลับมานี่
ป๊าป๊ามาบี บีหลบก่อนหลบตรงนี้ หลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ก่อนป๊าป๊ามา หลบ เขามารับบีบีกลับบ้านอ่ะบีบีอยากกลับบ้านไหม อยากอยู่กับโกเหรอสนุกไหมวันนี้เรามาเที่ยวกันสนุกไหม
สนุก
สนุกเลยอ่ะอยู่บ้านสนุกไหม
อยู่บ้านสนุก
อ๋องั้นกลับบ้านไหมอ่ะ
ไม่กลับ
ทำไมอ่ะ
รักโกไหม
จุ๊บโกก่อนถ้ารักโกจุ๊บโกก่อน
อ่ะโกจุ๊บบีบีด้วยได้ปะ
ใครตดเหม็นที่สุด
บีบี
ว้ายป๊าป๊าตดเหม็นไหม
เหม็น แดะ แดะ
เหนื่อยนะเนาะเลี้ยงลูกน่ะ ใครอยากกินน้ำ
ขนมให้
โกเหนื่อยอ่ะบีบีโกต้องถ่ายไปด้วยเนี่ยแป๊บนึง หลานก็จะกินน้ำแล้วโกมันก็ต้องถ่ายคลิปอะเนาะ
กินน้ำ
อะไรนะ ให้ใครกิน ให้โกกินหนอรู้ว่าโกเหนื่อยไหม
โกเหนื่อย
โกเหนื่อยกับใคร
อุ้ย
วิใครอยากกินคุกกี้ยกมือขึ้น เย้เอาคุกกี้โกหายไปแล้วบีบีนั่งครับ
งำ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 
ให้น้องตาแก้วกินด้วยได้ไหมเนี่ย งำวิดูเลอะเลอะน้อง เลอะน้องโกไม่น่าหาเรื่องเลย
น้องไม่กินแล้วลูกน้องอิ่ม คนนี้ก็ไม่กินลูกคนนี้อิ่มเหมือนกันเดี๋ยวเลอะลูกไม่มีใครอยากกินเลยบีบี
กินเลยคนเดียวไป บีบีมีแต่คนบอกว่าบีบีเป็นลูกโกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่แต่เป็นลูกโก
เอาไม่เอา โกไม่อยากมีลูก
กูเหนื่อยถ้าป๊าป๊าดูอยู่บอกรักป๊าป๊าหน่อยรักป๊าป๊าไหม
รัก
รักหมาม้าไหม
รัก
รักอาม่าไหม
รัก
รักอาม่ารักโกโบไหมดัมโบอ่ะรักดัมโบไหม
ไม่รัก
ไม่รักลักกี้ไหม
ลักกี้
รักเจกไหม
รักบิว
รักโกบิว เด็กคนนี้มันอยู่เป็นเว้ย วันเกิดปีนี้อยากได้อะไรนี่เอาอะไรเดี๋ยวโกซื้อให้
ตา
ฮะ
เอาหมา
เอาหมา วันเกิดปีนี้อยากได้หมาเหรอ
กูก็อยากเลี้ยงหมาเหมือนกันหมาหน้าตาแบบไหนที่บีชอบหน้าแบบนี้เหรอ
หน้าแบบนี้
นี่มันโซนิกอย่างนี้นะเหมือนโซนิกอุ้ยมันโดนตักนุ่มนิ่มกว่าใช่ปะ
รู้ป่ะตัวนี้ชื่ออะไร
นุ่มนิ่มอ่ะ
นุ่มนิ่มอ่ะมันนุ่มนิ่มอ่ะมันนุ่มนิ่มบอกเลยว่าวงการ Care Bear นะคะทุกคนถ้าเข้าวงการตัวใหญ่แล้วออกไม่ได้เลยบีบีชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อกวีมือนา
บีบีว่าเราเข้ากันได้ดีไหม เหรอบีบีว่าบีบีรักโกไหม
รักโก
แล้วทำไมถึงรักโกบอกก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนไม่ให้ไปเจสซี่ฉันไม่ให้แกไปฉันสมบทนางร้ายทำไมบีบีทำไมแกถึงรักฉันคือตอนนี้ทุกคนจะบอกว่าโบอะเรียกบีบีว่าเจสซี่คือเขาเป็นเพื่อนกันนะไม่ใช่เป็นอาไม่ใช่เป็นหลานกันนะบีบีกับโบเนี่ยเป็นเพื่อนกันบีบีชื่อเจสซี่โบชื่อดัมโบก็คือแบบตีกันทุกวัน
จะเอาพีค่ะ
อ่ะถ้าเข้าออฟฟิศต้องช่วยกันเก็บของก่อนไปอ่ะเก็บในตะกร้าอ่ะเก็บเก่งมากก๊อกก๊อกก๊อกสิ บอกว่ามีใครอยู่ไหมคะ
ใครอยู่คะ
แล้วก็ดันเข้าไป สวัสดียังสวัสดีพี่ๆยังสวัสดีค่ะก่อนเร็ว อุ้ยลูกโป่ง อุ้ยสนุกไหม อ่ะปิดคลิปก่อน
จะไป
ขอบคุณเพื่อนๆก่อน
นี่
ขอบคุณเพื่อนๆก่อนบีอ่ะทุกคนจบคลิปกันแค่นี้นะคะเพราะว่าบีบีไม่ยอม bye bye นะคะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมี EP ต่อไปไหมเพราะว่าบีบีก็คงจะโตขึ้นเรื่อยๆนะไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไป เหมือนกัน
เราสวยเหมือนกันปะ
เราสวยเหมือนกัน
บ๊ายบาย